สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงเวลาของ Good Time Bit and Ma Guru Tips เคล็ดลับการบริหารธุรกิจและการตลาด ดำเนินรายการโดยผมครับ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจจากคุณ Elon musk ก็ต้องบอกว่าคุณ Elon musk เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับ และเขาเองก็มักจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ ต้องบอกว่า ก้าวล้ำนำสมัยนะครับ จนใครๆต้องร้องว้าวนะครับ และตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นต้นแบบเป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนนะครับ จนหลายๆครั้งนะหลายๆคนก็บอกว่าเขาคือไอรอนแมนนี่เองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้แนวทางวิธีการในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณ Elon musk นะครับ เรามาทำความรู้จัก คุณ Elon musk เพิ่มเติมกันนิดนึงครับ สำหรับคุณ Elon musk ครับ เกิดในประเทศแอฟริกาใต้นะฮะในปี 1971 นะครับ เขาเป็นลูกครึ่งแคนาดา อเมริกัน แล้วก็แอฟริกาใต้ครับ ด้วยความที่พ่อของเขาครับเป็นวิศวกรจึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญครับที่ทำให้คุณ Elon musk เนี่ยเริ่มสนใจในเรื่องของตัวเทคโนโลยี นอกจากนี้ครับเขาก็ยังเป็นหนอนหนังสือนะครับตั้งแต่เด็กเนี่ยเขา ก็มีความหลงใหลในเรื่องของการอ่านในเรื่องของ อวกาศเป็นพิเศษนะครับ ความอัจฉริยะของเขาเนี่ยเริ่มฉายแววเมื่อ Elon musk เนี่ยอายุ 12 ขวบนะครับ เขาได้เขียนโค้ดนะลักษณะของที่เป็นวิดีโอเกมอวกาศนะครับที่มีชื่อว่า Blast Star นะครับแล้วก็ขายให้กับนิตยสารคอมพิวเตอร์ในราคาถึง 500 ดอลลาร์นะครับลองนึกภาพดูนะครับเด็ก 12 ขวบ เขียนตัววิดีโอเกมนะครับและขายได้ถึง 500 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ชีวิตในเด็กของเขาครับไม่ได้สวยหรูนัก เขาเติบโตมากับพ่อที่มีอารมณ์รุนแรงและชอบใช้กำลัง คุณมักเองครับยังเคยถูกรังแกที่โรงเรียนครับถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลอีกด้วยนะครับ เขาเคยกล่าวไว้ครับว่า ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และคิดว่าอนาคตของคุณกำลังไปได้สวย วันนั้นคือวันที่ดีมาก แต่ถ้าเริ่มต้นไม่ดี ย่อมแปลว่าวันนั้นเป็นวันที่ไม่ใช่วันที่ดีเลย หลังจากนั้นครับคุณ Elon musk ก็ได้รับการเล่าเรียนนะครับ จนเขาเองเนี่ยสามารถจบระดับปริญญาตรีเนี่ยถึง 2 ใบเลยทีเดียวนะครับ ในสาขา เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ในสาขาฟิสิกส์ในมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย หลังจากนั้นครับคุณมัสก์เองก็ได้เรียนต่อในสาขาฟิสิกส์ประยุกต์ครับที่มหาลัยสแตนฟอร์ดที่แคลิฟอร์เนียนะครับ แต่เขาก็ตัดสินใจลาออกนะครับ หลังจากที่เขาเรียนได้เพียง 2 วันนะครับ เพราะเขาไม่ต้องการเสียเวลาในการจะเริ่มต้น สร้างธุรกิจของเขาเองนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นครับก็เป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจอินเทอร์เน็ตกำลังบูมครับ คุณ Elon musk ก็ได้เปิดบริษัทแรกครับที่มีชื่อว่า Zip2 นะครับ Corporation ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่คล้ายกับ Google Map นะครับผสมผสานกับตัว Yelp นะครับซึ่งเป็นแหล่งจัดหาข้อมูลออนไลน์นะครับเวอร์ชันใหม่ของ New York Times นะครับและหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อว่า Chicago Tribune นะครับ ก่อนที่บริษัทของ Compaq Computer จะซื้อกิจการของเขาไปนะด้วยมูลค่า 307 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเห็นไหมฮะเขาสร้างบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็ถูกซื้อนะถูกซื้อไปเขาก็ได้เงินทุนมาก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โดยคุณ Elon musk เองครับก็ได้รับเงินส่วนแบ่งจากตรงนี้ครับถึง 22 ล้านเหรียญนะครับเขากลายเป็นมหาเศรษฐีนะด้วยวัยเพียง 28 ปีเท่านั้นครับต่อมาครับในปี 1999 ครับ Elon musk ครับก็ได้เปิดบริษัทที่มีชื่อว่า X.com นะครับเป็นธนาคารออนไลน์นะซึ่งเขาก็สร้างความน่าเชื่อถือโดยที่การรักษาความปลอดภัยในเรื่องของการโอนเงินผ่าน ผู้ที่มีอีเมลของผู้รับนะครับต่อมาฮะในปี 2000 เขาก็ได้ซื้อบริษัทที่มีชื่อว่า Confinity นะครับซึ่งก็ได้เริ่มในการที่จะใช้วิธีการถอนเงินนะผ่านตัวอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเรียกว่า PayPal นะครับซึ่งทำให้เขาเองต้องทิ้งธนาคารออนไลน์เดิมนะครับและเปลี่ยนชื่อจาก X.com มาเป็น PayPal นะครับก็ถ้าพูดถึง PayPal หลายๆคนถึงตอนนี้ก็คงจะร้องอ๋อนะครับเพราะว่าคุณ Elon musk เองก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะครับและในปี 2002 นะครับ 2002 เนี่ย eBay เองครับก็ได้ซื้อ PayPal นะครับด้วยมูลค่านะครับ 1.5 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเขาทำเงินนะส่วนแบ่งของคุณ Elon musk เนี่ยได้ปันผลมาอยู่ที่ 165 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หลังจากนั้นครับเขาก็หันตัวทุ่มเทนะไปตามความฝันของตัวเองนะเตรียมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่โดยการที่เขาเริ่มก่อตั้งนะครับบริษัทที่มีชื่อว่า SpaceX นะครับจำได้นะครับว่าเขามีความใฝ่ฝันแล้วก็มีความสนใจเรื่องของอวกาศตั้งแต่เด็กนะครับเขียนเกมนะครับถึงตอนนี้เขามีทรัพย์สินพร้อมแล้วนะครับเขาก็เลยมาเปิดบริษัทชื่อว่า SpaceX นะฮะในปี 2002 ครับเขาเริ่มคิดที่จะบ้าบินแล้วก็ก้าวกระโดดของเขานะครับโดยทำโครงการนะโครงการอพยพคนเนี่ยไปอยู่ดาวอังคารนะครับตอนนี้เริ่มมีการทัวร์แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นอาณาจักรบนดาวอังคารภายใน 10 ถึง 20 ปีนะในตอนนั้นนะตอนนี้ 2022 แล้วก็ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับเริ่มมีการไปทัวร์ใน อวกาศกันแล้วนะครับซึ่งเขาก็ให้ประชากรที่อยู่แล้วก็ และได้นำตัวระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไประเบิดดาวอังคารนะครับเพื่อสร้างสภาวะร้อนนะครับ อยู่ในช่วงของการศึกษานะครับที่เป็นแนวของ Greenhouse บนดาวอังคารนะครับเขามีความใฝ่ฝันครับว่าวันหนึ่งเขาจะมีธุรกิจท่องเที่ยวดวงดาวนะครับถึงตอนนี้มีแล้วนะครับต่อมาครับก็ได้เปิดนะได้เปิดบริษัทที่มีชื่อว่า Tesla Motor นะทำการผลิตครับในส่วนของที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วก็สร้างรถยนต์ซีดานไฟฟ้านะ4ประตูที่สามารถขับได้ขับเคลื่อนได้ไกลนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเองเนี่ย มีพัฒนาการนะครับและมีความคิดทันสมัยนะครับนอกจากนั้นครับเขาก็ทำระบบที่มีชื่อตัว Hyperloop นะซึ่งเป็นการทำระบบขนส่งที่มีความเร็วสูงนะถึง 962 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับยังมีโครงการอื่นๆนะของคุณ Elon Musk นะครับที่เขาทำนะอาจจะยังไม่ได้ออกสื่ออะไรมากมายนะครับเขาเนี่ย มีบริษัทอยู่ในเครืออยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือประวัตินะครับคร่าวๆเบื้องต้นนะของคุณ Elon Musk นะครับถ้าเราสังเกตเห็นนะเขามีความมุ่งมั่นและมีความทุ่มเทนะครับแล้วก็ พยายามที่จะคิดอะไรใหม่ๆนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนโลกฝันที่จะไปถึงดาวอังคารเลยทีเดียวนะครับอย่างที่คำกล่าวครับถึงแม้วันนี้อาจจะไม่ไปถึงดาวอังคารครับแต่คุณก็อยู่ท่ามกลางอวกาศนะครับคุณก็ไปได้ไกลแล้วนะไปได้ไกลแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาสรุปกันนิดนึงครับว่าแนวทางนะครับแนวคิดในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณ Elon Musk เนี่ยเราน่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับหรือทำอยู่แล้วนะครับลองเอาไอเดียต่อไปนี้ครับไปประยุกต์ใช้นะครับกับธุรกิจของท่านนะครับประเด็นแรกครับประเด็นแรกที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคุณ Elon Musk ก็คือว่าเชื่อมั่นในไอเดียของตัวเองนะครับ คุณ Elon Musk ครับทำธุรกิจแรกเนี่ยก็คือทำธุรกิจตัวเว็บไซต์นะที่มีการรวบรวมรายชื่อร้านค้านะซึ่งเขาเองก็พยายามติดต่อร้านค้าต่างๆนะครับให้มาใช้บริการเว็บไซต์ของเขาครับแต่ในยุคนั้นนะก็ต้องบอกว่าเน็ตก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางครับจึงไม่มีใครสนใจร่วมกับเขานะครับเห็นไหมนะครับเราเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยคนก็มักจะมีข้อสงสัยดีไม่ดีเอาไม่เอานะครับ แต่คุณ Elon Musk ครับก็ยังเชื่อในไอเดียของเขานะครับและก็ยังคงเดินหน้าต่อนะครับทำให้หลายปีต่อมาครับเว็บไซต์ของเขาเองก็มีมูลค่าสูงถึง 407 ล้านนะ ดอลลาร์สหรัฐนะครับณวันที่เขาขายกิจการให้กับ Compaq นะครับถ้าวันนี้ท่านทำธุรกิจอะไรแล้วยังไม่มีใครเห็นด้วยนะฮะ เชื่อมั่นครับถ้าท่านเชื่อแล้วขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำทุ่มเทไปนะครับสักวันหนึ่งครับคุณก็อาจจะเป็น Elon Musk เบอร์2นะครับคนต่อไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ มิติที่2ครับประเด็นที่2ที่น่าสนใจของคุณ Elon Musk ก็คือความที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับสายตาแหลมคมสายตาเหี่ยวมองการไกลนะครับ เขาจะไปดาวอังคารนะเคยมีใครคิดใครฝันบ้างครับ <laughs> ถ้ามีใครคิดใครฝันนะครับท่านต้องไปให้ไกลกว่าดาวอังคารแล้วครับเพราะว่าตอนนี้คุณ Elon Musk ก็ไปแล้วนะครับ Elon Musk เองครับเป็นคนที่มองการไกลถึงอนาคตของโลกออนไลน์ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ ของระบบอินเทอร์เน็ตครับโดยเขาถือเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นผู้บุกเบิกนะพัฒนาระบบธุรกรรมออนไลน์โดยการสร้างเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า x.com นะครับแต่เขาก็รู้ดีนะครับว่าตัวเองไม่ได้มีความรู้ทางด้านเรื่องของการเงินมากนักนะครับจึงหาคนที่มีความรู้ทางด้านการเงินเข้ามาร่วมกับ x.com นะครับจนสุดท้ายครับก็ประสบความสำเร็จดังที่หวังจนกลายเป็น PayPal นะครับที่ใช้กันอยู่จนทุกวันนี้นะครับ นอกจากเชื่อมั่นในไอเดียแล้วนะครับท่านก็ต้องมองการไกลด้วยนะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยอีก3ปี5ปี10ปีข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนนะท่านอาจจะต้องมองเห็นภาพนะครับในมโนทัศน์ของท่านก่อนนะครับและประเด็นหนึ่งก็คือการที่เรามี partner ที่ดีนะครับมี partner ที่ดีเราต้องยอมรับก่อนนะว่าเรามีจุดด้อยตรงไหนนะครับ แล้วเราหาคนที่มีความแข็งแกร่งมาเสริมกับเรานะครับอันไหนที่เราเด่นอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้วครับเราก็พัฒนาตรงนั้นเพิ่มต่อไปนะครับประเด็นต่อมาครับที่น่าสนใจนะครับแนวคิดที่เราน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องของการ learn นะ relearn unlearn นะครับอยู่สม่ำเสมอก็คือการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของคุณ Elon Musk ครับก็คือเรื่องของการที่เขาเป็นคนที่หมั่นค้นคว้านะครับแล้วก็เพิ่มพูนความรู้นะครับเพิ่มเติมความรู้ของเขาเนี่ยในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเช่นนะตอนที่เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในเรื่องของการมีเงินทองมากมายครับแต่ก็ยังเลือกเดินทางเข้าสู่อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมทางด้านอวกาศครับซึ่งในตอนนั้นเองครับบริษัทใหญ่ๆนะในวงการต่างๆครับก็มองว่าเขาเป็นเพียงมหาเศรษฐีที่คงอยากจะเอาเงินเนี่ยมาละลายเล่นนะครับไม่มีทางที่จะทำธุรกิจได้จริงนะครับแต่มัสก์เองครับก็ปฏิเสธวงการในส่วนของที่เป็น คนที่มา เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเย้ยหยันนะครับเย้ยหยันเขาเองเนี่ยก็สามารถพลิกวงการนะอุตสาหกรรมอวกาศไปโดยสิ้นเชิงนะครับโดยวิธีการศึกษาข้อมูลอุตสาหกรรมอวกาศอย่างจริงจังนะครับแล้วก็วางแผนพร้อมเป้าหมายทุกครั้งครับไม่ว่าจะออกโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับถ้าเราไปติดตามดูนะ กระสวยอวกาศของเขานี่มีการทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าขึ้นไประเบิดตูมระเบิดตูมนะครับ ไม่ยอมแพ้ครับเรียนรู้ใหม่ปรับตัวใหม่พัฒนาตัวเองใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็จนทุกวันนี้กลายเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งนะที่เขาเองก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ประเด็นที่4ครับ เชื่อมั่นในพลังและความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่นะครับอันนี้สำคัญนะครับคนรุ่นใหม่ก็มีความคิดอะไรต่างๆหรือการทำงานเป็นทีมนะครับ ทีมงานส่วนใหญ่ของคุณ Elon Musk เองเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่หลายคนแทบไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานมาก่อนนะซึ่งถ้าเป็นบริษัทอื่นคงกลัวครับว่าการทำงานของคนไม่มีประสบการณ์อาจจะทำให้งานของเขาเนี่ยติดขัดนะครับแล้วก็นำไปสู่ความล้มเหลวได้ครับแต่ Elon Musk ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับเขาเชื่อมั่นในพรสวรรค์และความสามารถนะครับผนวกกับพลังของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะทุ่มเทอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับเนื่องจากตัวเขาเองก็เคยนะมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับและเป็นคนริเริ่มสิ่งใหม่ๆตั้งแต่เขาอายุเองเนี่ย หลักขวบอะ9ขวบ10ขวบนะครับทำให้เขาเข้าใจถึง passion ของคนรุ่นใหม่เป็นอย่างดีนะครับและพร้อมร่วมลุยไปกับทีมงานนะ ซึ่งนี่เองครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้เขามีทีมที่ดีนะครับ จะสังเกตว่านะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่เข้ามาใช้นะครับข้อ5ครับคิดนอกกรอบเพื่อผลประโยชน์ที่แตกต่างนะครับในช่วงแรกครับของการเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมอวกาศคุณ Elon Musk เองครับก็พบว่าแทบทุกบริษัทครับผลิต เป็นผู้ผลิตอุตสาหกรรมนี้เนี่ยได้ใช้วิธีการทำงานแบบเดิมนะไม่แตกต่างกันนักนะครับเขาจึงลองคิดนอกกรอบเพื่อให้ได้ผลที่แตกต่างออกมาครับเช่นนะครับผลิตจรวดในรูปแบบที่เป็นรีไซเคิลได้นะครับซึ่งผลที่ตามมาก็ทำให้ SpaceX ของเขาเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเทียบเคียงกับ Boeing นะครับได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับโดยใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับก็พยายามคิดนอกกรอบสร้างความแตกต่างนะครับมันก็จะได้นวัตกรรมใหม่ๆได้เทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะครับข้อที่6ครับคุณ Elon musk เองเนี่ยก็เป็นคนที่สู้นะครับสู้ไม่ถอยล้มแล้วก็ไม่ยอมเลิกนะครับล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกนะครับไม่ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับตามที่ผมยกตัวอย่างให้นะครับ ถ้าหากเราลองติดตามประวัติของ Elon musk ครับก็จะรู้เลยครับว่าเขาเองเนี่ยก็มีวันที่ไม่ใช่ได้เรื่องง่ายๆได้อะไรมาง่ายๆครับเรื่องโชคดีเนี่ยคงไม่มีสำหรับเขานะครับเพราะเขาทำแล้วทำอีกล้มแล้วล้มอีกนะครับในชีวิตของเขาครับมีแต่คำว่าล้มเหลวนะครับที่เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับแต่เขาก็ยังบอกตัวเองอยู่เสมอครับว่าต้องสู้นะ อย่าได้ถอยนะครับเหมือนคำกล่าวนะครับที่ว่าถ้าท้อก็เป็นถ่านนะครับแต่ถ้าผ่านคุณเป็นเพชรนะครับเป็นอัญมณี ที่มีค่าเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายครับสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองนะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณ Elon musk นะครับมันฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะแม้ทำงานหนักขนาดไหนครับแต่เขาก็ไม่ลืมครับที่จะมอบความสุขให้กับตัวเองโดยเฉพาะรางวัลเมื่อประสบความสำเร็จครับหลังจากทุ่มเทอย่างยาวนานนะครับดังเช่นที่เขาได้เงินนะได้เงินจากการขายธุรกิจแรกของเขาครับเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งครับมาซื้อคอนโดขนาด167 ตารางเมตรครับแล้วก็ซื้อรถลักษณะของเป็น รถหรูนะครับมูลค่ากว่า1ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเป็นรางวัลให้กับตัวเองนะครับล่าสุดนะทางคุณ Elon musk เองเนี่ยก็ได้ซื้อ Twitter นะครับโซเชียลแพลตฟอร์มมูลค่า 40,000 กว่าล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเกร็ดเคล็ดลับไอเดียนะครับ ในการทำธุรกิจของคุณ Elon musk นะครับเราลองนำ แนวคิดเหล่านี้นะครับแนวทางเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราดูครับได้ผลลัพธ์อะไรยังไงครับก็ลงมาแชร์แบ่งปันให้กับพวกเราครับชาว Good Time ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในเรื่องของการทำธุรกิจและประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับหวังว่าสักวันครับเราจะได้เห็น Elon musk ประเทศไทยครับ